สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับคุณครูก็จะมา สอนเนาะเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนในวิชา ประวัติศาสตร์ สามหนึ่ง นะครับ ซึ่งเด็กๆก็ได้ทำไปแล้วเนาะในงานชิ้นที่สองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โรคระบาด ในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งจะมีการเก็บคะแนนในชิ้นงานตรงนี้อยู่ด้วยกัน สิบ คะแนนนะครับ ก็ ในส่วนของวิธีการดูนะครับ ซึ่งเด็กๆก็อาจจะเป็นกังวลว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ในส่วนของคลิปเนื้อหาที่นักเรียนกำลังชมอยู่ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเลย แล้วครูก็จะอธิบายผ่าน PowerPoint นะครับ วิธีที่สองนักเรียนสามารถฟังแค่เสียงก็ได้ที่ครูจะอัดลงไปเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตเรามันไม่ไม่ไม่ได้เสถียรมากเท่าไหร่เนาะ เราก็สามารถฟังเฉพาะเสียง แล้วก็หรืออาจจะดูแค่รูปภาพไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ครูโพสต์ไปให้ก็ได้เนาะ นักเรียนก็เลือกได้หลายช่องทาง ก็ก็แล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะครับ ซึ่ง สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปกันเลย
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ ก็ในวันนี้คุณครูจะมาอธิบายนะครับ เรื่องของ หัวข้อแรกที่เราจะต้องเรียนในระดับชั้นม สาม นะครับ ก็คือเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์เนาะ สำหรับเนื้อหาของ เอ่อเนื้อเรื่องนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยเรื่องแรกเลยก็คือความหมายนะครับของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เราจะมาดูว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ เรื่องที่สองนะครับก็คือขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เรื่องที่สามก็คือการนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปใช้เนาะไปใช้ศึกษาทั้งหลักฐานหรือว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ในหัวข้อแรกกันเลยนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ความหมายก่อนเนาะ ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์หมายถึงอะไร เด็กๆต้องเข้าใจก่อนว่า คือทุกวันบนโลกนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมาย ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรืออะไรก็ตามแต่ มันล้วนแล้วจะต้องมีการพิสูจน์นะครับ ในทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าในทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราค้นพบหลักฐานชิ้นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานอะไรก็ตาม จะเป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษร ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานชั้นต้นชั้นรองอะไรก็ตาม มันย่อมมีกระบวนการได้มาซึ่งคำตอบของหลักฐานชิ้นนั้น ว่ามันจะนำไปสู่ข้อเท็จจริงใหม่ๆใดทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านั้นที่จะนำเราไปสู่คำตอบนั่นก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทางประวัติศาสตร์มันจึงหมายความว่า กระบวนการเนาะในการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับทางประวัติศาสตร์โดยอาศัยขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์มาช่วยห้าขั้นตอน นะครับโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย ที่เกิดขึ้นอาจจะหักล้างข้อเท็จจริงเดิมหรือเอ่อ หากมีหลักฐานที่สามารถไปหักล้าง หลักฐานเดิมๆได้เนี่ย มันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้นะครับอันนี้ดูนักเรียนดูในหน้าที่หนึ่งก่อนเนาะ ซึ่งกระบวนการในการแสวงหาข้อเท็จจริงนี้เนี่ยมันก็ใช้ได้กับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ทุกประเภทเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่มุมใดของโลกไม่ว่าจะเมืองไทยเมืองนอกหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นะในหน้าที่หนึ่งต่อไปเด็กๆเปิดหน้าที่สองนะครับ เราไปดู ความแตกต่างก่อนเราบอกว่า ประวัติศาสตร์ต้องมีข้อเท็จจริงใช่ไหม ระหว่างข้อเท็จจริงกับความจริงมันต่างกันอย่างไรนะครับในหน้าที่สองนะ ข้อเท็จจริงเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเท็จกับจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เป็นความเท็จก็ได้หรือเป็นความจริงก็ได้ สลับกันอยู่นะครับต้องมีการพิสูจน์เกิดขึ้นเนาะสามารถหักล้างหรือเปลี่ยนแปลงได้ นั่นนี่คือข้อเท็จจริงนะครับ เช่น ข้อมูลทางประวัติศาสตร์นี่แหละข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์หรือว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมันมีข้อมูลที่ไปหักล้างข้อมูลเดิมได้นะครับมันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองเนาะอันนี้เราเรียกว่าข้อเท็จจริง ต่อไปเราไปดูความจริงบ้างความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเด็กเคยได้ยินไหม ความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหักล้างได้เลยนะมันจะเป็นจริงเสมอไป นะอย่างเช่นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกคงไม่มีใครเถียงถูกไหมโลกว่ามันขึ้นทางทิศตะวันตก นะดวงอาทิตย์มันต้องขึ้นทางทิศตะวันออกเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ได้นี่คือความจริงนะครับเรา มีศักดิ์เป็น พี่มีศักดิ์เป็นน้อง สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงที่ติดตัวเราไปไปจนตายคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเราคงไม่เปลี่ยนสถานะไปเป็นแบบ เปลี่ยนจากพี่ไปเป็นน้องเปลี่ยนจากน้องไปเป็นพี่เปลี่ยนเป็นลูกเปลี่ยนจากลูกเป็นพ่อเปลี่ยนจากพ่อเป็นลูกเนี่ยคงไม่ได้ถูกต้องไหมนี่คือความจริงนะครับเพราะฉะนั้นความจริงมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ข้อเท็จจริงมันยังหาข้อมูลมามาหักล้างได้อยู่นะครับ ทีนี้ ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์จะแสวงหาอะไรลูกหาข้อเท็จจริงนะไม่ใช่หาความจริง ทีนี้ไปเรื่องที่สองนะครับวิธีการทางประวัติศาสตร์จะมีอยู่ด้วยกันห้าขั้นตอนลูกนะครับขั้นตอนแรกก็คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าเราต้องหุ้ยตั้งคำถามก่อนต้องมีความสงสัยเกิดขึ้น กำหนดประเด็นที่จะศึกษาอยากรู้อะไรอยากที่จะศึกษาเรื่องอะไรตั้ง ประเด็นศึกษาก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือรวบรวมข้อมูลหลักฐานจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเนาะ แล้วก็ วิเคราะห์ตีความประเมินค่านะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือสรุปเชื่อมโยงข้อเท็จจริงนะครับ ขั้นตอนที่ห้าก็คือนำเสนอข้อเท็จจริงนะ อันนี้ก็คือขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนในหน้าที่สามนะครับ ทีนี้เปิดต่อไปหน้าที่สี่ หน้าที่สี่เนี่ยครูขออธิบายละเอียดนิดนึงนะครับ การกำหนดประเด็นศึกษา นะครับ แน่นอนว่ามันต้องเริ่มจากสิ่งที่เราสงสัยเราไม่ทราบแล้วเราอยากศึกษาค้นคว้าเนาะ แต่ทีนี้ประเด็นที่จะศึกษาเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นประเด็นที่ใช่ไม่ใช่ คือมันจะเป็นแบบมันจะ หาคำตอบโดยที่มันมันไม่ได้รายละเอียดข้อมูลอะไร ที่จะไป ใช้เวลาจำนวนมากในการศึกษาเนาะ มันต้องเป็นประเด็นที่กว้างขวางนิดนึงนะครับในการศึกษาเนาะ แล้วก็ ขั้นตอนที่สองก็คือการรวบรวมหลักฐานหรือว่าข้อมูลนะครับ ในการรวบรวมหลักฐานข้อมูลเนี่ย จะต้องรวบรวมมาจากหลายๆแหล่งนะ เราจะไปเอาจากแหล่งเดียวไม่ได้ ซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า คำถามที่นักเรียนต้องการเนี่ยเขาศึกษาเกี่ยวกับอะไร อยากรู้อะไร แล้วเราก็ต้องไปหาแหล่ง บางบางคำถามก็อาจจะได้แค่ว่าเออถามสอบถามผู้รู้ มีคนรู้อยู่ไม่กี่คน ฟังจากปากต่อปากกันมาอีกก็อาจจะไม่น่าเชื่อถืออย่างนี้เป็นต้น หรือจากที่เขาบันทึกไว้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ไปห้องสมุดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นักเรียนสามารถหาได้หลายแหล่ง แต่ ห้ามหาหลักฐานจากแหล่งเดียว นะเคยได้ยินไหมอย่าฟังความข้างเดียว เราต้องฟังจากหลายๆแหล่งนะครับ แล้วก็มาประกอบการพิจารณาเนาะ ต่อไปก็คือการวิเคราะห์ตีความประเมินค่านะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะ สำคัญที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องไม่ใช้อคติ หรือว่าลำเอียงในการตัดสินตีความหลักฐานชิ้นนั้นอ่ะพอเราได้ข้อมูลหลักฐานมาปุ๊บ เราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าหลักฐานที่เราได้มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม มันเป็นของจริงของปลอมของเลียนแบบ หรือว่ามันแบบจะใช้ศึกษาได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาพิจารณาเนาะเขาก็เลยแบ่งออกเป็นการประเมินภายนอกกับประเมินภายใน ประเมินภายนอกเนี่ยคือเราจะพิจารณาที่ตัวหลักฐานว่า มันเป็น หลักฐานประเภทใดนะครับมันมันเป็นหลักฐานที่ใครทำขึ้นนะครับเป็นของแท้หรือของคัดลอกหรือจัดพิมพ์มีการชำระเปลี่ยนแปลงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงข้อมูลมาแล้วแบบกี่ครั้งอย่างเงี้ยมันคือพอเรามีการบันทึกหลักฐานมาเป็นหลายๆร้อยปีเนี่ยมันก็จะแบบข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามการคัดลอกอย่างเงี้ยนะเด็กๆก็ต้องดูนิดนึงว่ามันเป็นต้นฉบับจริงๆหรือเปล่านะครับมันอาจจะมีการแก้เพื่อเปลี่ยนแปลงบิดพริ้วประวัติศาสตร์อะไรไปก็ได้นะครับ แล้วก็ประเมินภายในก็คือตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานว่า มันมันมันสอดคล้องหรือว่ามันมีความแตกต่างหรือมันไปเชื่อมโยงกับหลักฐานชิ้นอื่นๆหรือมีหลักฐานชิ้นใดกล่าวถึงหลักฐานที่เราค้นพบไหมนะนี่ก็คือการประเมินภายในอ่ะประเมินภายภายในเนาะถูกต้องนะครับเขาเรียกว่าการตรวจสอบความถูกต้อง ต่อไปขั้นที่สี่ก็คือการสรุปเชื่อมโยงข้อมูลนะครับก็คือสรุปเชื่อมโยงข้อเท็จจริงนะก็คือการสรุปและจากที่เราไปสำรวจข้อมูลไปวิเคราะห์ตรวจสอบมันก็จะต้องไปตอบคำถามข้อที่หนึ่งเราว่าแล้วคำตอบของข้อที่หนึ่งเราคืออะไร นะ เราต้องนำข้อเท็จจริงในแต่ละขั้นมาประมวลเป็นข้อสรุป บางข้อสรุปก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบก็มี นะบางข้อสรุปก็อาจจะ เป็นข้อสรุปที่ อาจจะต้องรอการพิสูจน์หรือว่าเป็นข้อสรุปที่อาจจะไปขัดแย้งกับข้อมูลเดิมอันนี้คนเป็นนักประวัติศาสตร์ต้องต้องรอบคอบแล้วก็ไม่อคติลำเอียงแล้วก็ต้องกล้าที่จะเสนอข้อเท็จจริงทางวิชาการเนาะ สุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนการนำเสนออันนี้ก็จะง่ายมากนะครับก็คือการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่เรา ค้นคว้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรายงานการตีพิมพ์จัดบอร์ดนิทรรศการทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของหน้าที่สี่เปิดต่อไปหน้าห้านะครับ ทีนี้ครูมีตัวอย่างนะครับในการนำ ขั้นตอนทาง วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยไปปรับใช้เราจะมาดูว่าถ้าเกิดเราเป็นบุคคลเป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยแล้วเราไป เจอหรือว่าไปพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์บางอย่าง เราก็ต้องมีความสงสัยถูกต้องไหมแล้วเราก็ต้องใช้ขั้นตอนวิธีการทั้งห้านะครับในการที่จะศึกษาเพื่อนำมาซึ่งข้อเท็จจริงที่ได้นะตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่า ครูอาร์ตเออใครไม่รู้นะ อ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์นะครับฉบับหนึ่งคือฉบับนี้เขาบอกว่าไม่พบชั้นดินไฟไหม้ช่วงกรุแตก อ้าว อ่ะช่วงกรุงแตกครูก็จะตั้งคำถามแล้วอ้าว จริงหรือเปล่าก็เราก็อย่าอ่านแต่พาดหัวข่าวนะเราก็ต้องเข้าไปอ่านเนื้อข่าวว่า เฮ้ยมันคืออะไรเราเรียนมาตลอดว่าอยุธยาถูกเผาอ้าวแล้วทำไมนักเขาเรียกนักอะไรนะ นักธรณีวิทยาเหรอนะครับที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างดินเขาบอกว่าไม่พบชั้นดินไฟไหม้ช่วงกรุงแตกอ้าวแล้วสรุปอยุธยาโดนเผาไหมอ่ะ ถ้าไม่โดนเผาก็คืออ่ะเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ไทยไปเลยอันนี้ก็ยัง ครูก็เริ่มสงสัยก่อนอ่ะก็สงสัยว่ากรุงศรีอยุธยาถูกเผาจริงหรือไม่ ก็เริ่มมีความสงสัยอยากรู้นะเป็นคนอยากรู้เรื่องของคนอื่นอะไรอย่างนี้ นะครับก็เลยลงพื้นที่สำรวจชาวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยแล้วก็ค้นคว้าจากแหล่งหรือหนังสือต่างๆที่มีผู้รวบรวมไว้ นะจริงๆหนังสือที่มีผู้รวบรวมไว้เนี่ยนักเรียนต้องชั่งใจดีๆนะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่า มันเป็นหลักฐานชั้นรองนะเพราะว่าคนที่ไปสรุปมาเนี่ยเขาก็อาจจะ สรุปตรงหรือเปล่าถูกหรือเปล่าหรือว่าสรุปตามใจเขาเองหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องพิจารณาดีๆเนาะผู้เขียนเป็นใครก็ต้องวิเคราะห์ ทีนี้ครูอาร์ตก็เลยมาประเมินว่า คำบอกเล่าของชาวบ้านเนี่ยน่าจะยังไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยคือการวิเคราะห์หลักฐานแหละนะครับเนื่องจากเป็นข้อมูลปากต่อปากการพูดปากต่อปากเนี่ยมันทำให้ ข้อมูลเนี่ยมันผิดเพี้ยนจากผิดอาจจะเป็นถูกจากถูกอาจจะเป็นผิดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ครูก็เลยสรุปว่าข้อเท็จจริงนี้ต้องรอการพิสูจน์นะแล้วก็ครูอาร์ตก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้นักเรียนฟัง จากเหตุการณ์นี้ นะเราไปดูที่หน้าที่หกนะครับ เราจะเห็นว่าครูอาร์ตเนี่ยได้ใช้ ได้ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาประวัติศาสตร์ครบทั้งห้าขั้นตอนเลย มีอะไรบ้างไปดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือกำหนดประเด็นศึกษาครูก็ตั้งคำถาม เฮ้ยอ่านข่าวแล้วมันถูกเผาจริงหรอหรือไม่ถูกเผาไม่จริงถูกเผาจริงหรือไม่ หรือว่าไม่ถูกเผาอย่างไรนะเด็กๆก็เติมคำว่าอย่างไรนิดนึง นะอย่างไรอยากรู้ไง นักประวัติศาสตร์ต้องแบบต้องช่างช่างถามช่างรู้ถูกต้องไหม ครับรู้เรื่องของคนอื่นอะไรอย่างนี้ การรวบรวมข้อมูลในขั้นที่สองก็คือลงพื้นที่เลยคือใฝ่รู้มากว่างมากว่าอย่างนั้น นะแล้วก็ไปค้นคว้าจากแหล่งต่างๆที่มีผู้รวบรวมไว้ แล้วเขาก็มาบอกว่า ข้อมูลที่เราหามาได้เนี่ย นะปากต่อปากชาวบ้านไม่น่าเชื่อถือหรอกอย่าเพิ่งสรุปเลยนะเดี๋ยวจะเป็นการ บิดเบือนประวัติศาสตร์เนาะหลักฐานเรายังไม่น่าเชื่อถือนะก็ไปสรุปว่า ต้องมีการพิสูจน์ต่อไปยังสรุปไม่ได้สรุปว่ายังสรุปไม่ได้นะครับ แล้วก็การนำเสนอข้อเท็จจริงในในนี้ก็คือนำมาเล่าให้นักเรียนฟัง นั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างของการนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปใช้นะครับ ส่วนตัวอย่างที่สองอันนี้ครูบังเอิญไปเจอในข่าวนะก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างนิดนึง สมมุติข่าวแล้วกันเนาะภาพข่าวจะไม่เกี่ยวกับเนื้อข่าว เขาบอกว่า มีคนไปขุดนะ มีคนยกตัวอย่างชื่อเลยนายเมธวินชื่อคุ้นมากเมธวิน ไปเขาเป็นช่างขุดท่อน้ำของเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับก็ไปขุดตามปกติตามคำสั่งเทศบาลปรากฏว่าเขาไปเจอเศษอิฐเศษหนึ่ง ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยอะไรอ่ะนึกออกไหมมันต้องแบบว่าไม่ใช่เอาทิ้งเลยหรือว่าไม่ใช่แบบว่าเห็นแล้วมันก็ต้องสงสัยถูกต้องป่ะว่ามันคืออะไร นะครับเขาก็เลยสงสัยเขาตั้งคำถามว่าอิฐโบราณนี้เกี่ยวข้องกับพื้นที่นี้ก็คือพื้นที่ที่เขาขุดเนี่ยอย่างไรใช่ไหมเขาเป็นคนที่แบบว่าช่างสงสัยมาก เขาก็เลยไปแจ้งนายวชิรวิทย์เออเมธวินเนี่ยไปบอกกับวชิรวิทย์ <laughs> ไม่รู้ใครเนาะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเออเห็นไหมมีความเกี่ยวข้องอยู่นะครับรู้จักเป็นการส่วนตัวไว้อย่างนั้นนะครับทำงานด้วยกันก็เลยโทรไปแจ้งกรมศิลปากรให้มาตรวจสอบนะครับก็เลยพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บ นายวชิรวิทย์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ก็เลยแบบว่า นำหลักฐานไปเปรียบเทียบกับอิฐที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ว่ามันตรงกับ อิฐที่เอ่อเรามีหรือเปล่าเป็นหลักฐานที่เป็นของจริงใช่ไหมไม่ใช่มีใครแบบมาสร้างบ้านทิ้งไว้แถวนี้แล้วแบบ เอ่อทับถมกันมาอย่างนี้หรือเปล่าหรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สรุปว่าเป็นกำแพงเมืองเก่าที่หายไปนั่นเองนะครับกรมศิลปากรก็เลยสั่งระงับการขุดท่อของเทศบาลและแจ้งประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ให้ประชาชนรับทราบ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเราไปดูว่าเขาทำครบทั้งห้าขั้นตอนไหมขั้นตอนแรกมีไหมมีนะครับก็คือกำหนด ประเด็นศึกษาว่าอิฐโบราณนี้เกี่ยวข้องกับพื้นที่นี้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เขาสงสัยใช้คำถามว่าอย่างไรคำถามปลายเปิดดีมาก สองก็คือการรวบรวมข้อมูลหรือว่าหลักฐานนะครับ นะเขาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ก็คือการส่งต่อนะครับเด็กๆเจอหลักฐานปุ๊บอย่าเพิ่งไปจับนะไปเจอแบบว่าซาก หินซากแบบว่า อะไรนะหม้อไหโบราณอะไรใหญ่ๆก็อย่าเพิ่งไปเอามือไปจับเราต้องส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะครับจะได้ไม่ต้องมีลายนิ้วมือหรือว่าอะไรของเราเนาะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามเขาก็มีคือตรวจสอบหลักฐานก็จะมีวิธีการของเขาในการตรวจสอบนะกรมศิลปากรก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือสรุปก็คือ สรุปว่าเป็นกำแพงเก่าที่หายไปนั่นเองนะครับข้อสรุปของเขาแสดงว่าเขาต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนมากนะครับส่วนการนำเสนอข้อเท็จจริงก็คือแจ้งให้ประชาชนรับทราบในเว็บไซต์นะครับนี่ก็คือขั้นตอนในการนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปใช้ทั้งห้าขั้นตอน ดังนั้นเราก็จะสรุปว่าจริงๆแล้วขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นเนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะทุกกรณีเราอยากสงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรแบบเรื่องคนอื่นเรื่องชาวบ้านอันนี้ก็คืองดไว้ก่อนนะเราก็ต้องศึกษาเรื่องที่แบบจะเป็นประโยชน์นะในวิชาการของเรานิดนึงนะเราก็ต้องตั้งคำถามก่อนใช่ไหมรวบรวมข้อมูลบางคนแบบ เก่งมากนะครับก็คือรวบรวมข้อมูลนี่คือข้อมูลแน่นในเรื่องทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องคนอื่นนี่คือเก่งมากในการรวบรวมข้อมูลนะ เด็กๆก็ลองไปดูว่าเราจะมีวิธีการรวบรวมข้อมูลได้ยังไงบ้างเนาะหลากหลายวิธี อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ก็ รวบรวมข้อมูลแล้วเราก็ต้องไปวิเคราะห์ใช่ไหมวิเคราะห์หลักฐานแล้วก็สรุปข้อเท็จจริงที่ได้นะครับแล้วก็นำเสนอเนาะอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างมาอันนี้ที่ต่างประเทศ เขาบอกว่าเจอวังโบราณโผล่กลางแม่น้ำจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนนะ อืมน่าจะเป็นแถบ เหมือนจะเป็นดินแดนเมโสโปเตเมียเดี๋ยวเราจะได้เรียนตอนเปิดเทอมอันนี้ก็ สามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปศึกษาได้ พีระมิดที่อียิปต์เออพีระมิดที่อียิปต์เนี่ย เขาสร้างกันยังไงให้ใหญ่โตเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วอันนี้ก็น่าสงสัย ก็ควรตั้งคำถามใช่ไหม อันนี้ก็คือเหมือนคำถามที่เราบอก ใครเผาอยุธยาถ้าพม่าไม่ใช่ อืมแล้วใครเผาอะก็เป็นคำถามเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อไปเห็นไหม ส่วนต่อไปก็คือถามว่าอะไร อันนี้กำลังแบบเข้าสถานการณ์ ยู เอฟ โอ เจอลาน ยู เอฟ โอ โผล่ที่อาร์เจนตินาจริงหรือเปล่า นะต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ไปพิสูจน์คำตอบแล้วแหละ อย่างเห็นไหมมันเป็นลานอย่างเงี้ย ก็ต้องตั้งคำถามก่อนมันคืออะไร ใช่ไหมก็ถึงจะนำไปสู่ ขั้นตอนต่อไปในการที่จะค้นคว้าได้นะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่าเราสามารถนำขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ไปใช้ได้ทุกกรณีเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือประโยชน์นิดนึงเนาะมันก็จะมีประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์อยู่ด้วยกัน สามข้อเนาะที่ครูยกตัวอย่างเนาะอย่างแรกเลย พอเราศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนห้าข้อเนี่ย นะมันก็จะนำมาถึงข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้ถูกต้องไหมเพราะว่าเรามีการศึกษาไม่ใช่แบบว่าเห็นปุ๊บแล้วเชื่อเลยเห็นปุ๊บแล้วไม่มีการพิสูจน์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดเราศึกษาอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนโอเคมันก็น่าเชื่อถือเนาะก็เพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อเท็จจริงนั้นๆแล้วก็สามารถสร้างข้อเท็จจริงใหม่ทางประวัติศาสตร์ได้เหมือนที่เรา ตั้งข้อสงสัยกันเมื่อกี้ว่าถ้าพม่าไม่เผาอยุธยาใครเผาและสรุปเผาจริงๆหรือเปล่านะอันนี้ก็คือยังต้องเป็นคำถามอยู่นะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือเราสามารถไปปรับประยุกต์ใช้ในการหาคำตอบ นะซึ่งไม่ใช่แบบว่าไปหาคำตอบในเรื่องของคนอื่นที่เราอยากรู้นะลูกนะแบบว่าไปค้นแบบว่าในอินเทอร์เน็ตแบบโอ้โหบางคนแบบว่าพิมพ์เข้าไปแบบว่าทวิตตรงทวิตเตอร์แบบอู้อยากรู้แฮชแท็กนี้ฉันไปค้นคว้าข้อมูลก็เป็นลักษณะนิสัยที่ ก็ดีนะอ่ามองอีกมุมนึงนะแต่ก็ต้องกลั่นกรองนะมีวิจารณญาณมีการวิเคราะห์หลักฐานที่เราได้มานิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับก็ จบไปแล้วนะครับง่ายๆใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีหรือสิบนาทีกว่า นะในการที่จะศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ใครสงสัยถามครูมาใน ใน inbox นะครับก็เดี๋ยวครูจะตอบตรงนั้นเนาะ นะครับก็ inbox มา ทีนี้ ในส่วนของอช่องทางในการที่จะรับ การเรียนนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับซึ่งครูขอย้ำอีกนิดนึงว่าก็จะเป็นมีไฟล์เสียงที่ครูอัดอยู่นะครับมีไฟล์เฉพาะรูปภาพไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็วิดีโอที่เรารับชมเด็กๆเลือกได้เลยนะครับตามสิ่งที่ความสะดวกของเรานะครับเข้ามาชมเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับและสุดท้ายย้ำนิดนึงนะครับในเรื่องของภาระงานที่สามนะครับเราจะสิ้นสุดภาระงานนี้สามสิบเอ็ดพฤษภาคม และหวังว่าหลังจากนั้นเราจะได้เปิดเรียนตามปกติเนาะ แบบทดสอบก่อนเรียนเราทำไปแล้วแหละหลายคนยังไม่ทำให้ทำให้เสร็จนะครับแล้วก็ เข้าเรียนอ่าอันนี้ก็คือการเข้าเรียนแหละ นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมประจำบทเรียนพวกแบบฝึกหัดพวกอะไรเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีนะครับเร็วๆนี้ครูขอเตรียมการนิดนึงแล้วก็ ส่งงานก็จะส่งด้วยแชทเหมือนเดิม หรือว่าตอนนี้นักเรียนได้ลิงก์ส่วนตัวแล้วใช่ไหมในการที่จะอัปโหลดไฟล์งาน ใครที่มี Gmail สามารถอัปโหลดไฟล์งานลงในลิงก์ส่วนตัวนั้นได้เลย ใครไม่มีนะครับจะสมัครหรือว่าจะใช้วิธีการถ่ายรูปหรือสแกนมาเหมือนเดิมก็ได้ นะแล้วก็จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียน ครูก็จะดูพัฒนาการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง ก่อนเรียนกับหลังเรียนนะครับ มันดีขึ้นหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันแย่ลง อันนี้ก็จะนำไปคิดเป็นคะแนนพัฒนาการด้วยเนาะ สำหรับวิธีการทำประวัติศาสตร์ ก็มีเนื้อหาอยู่แค่นี้ เด็กๆสงสัยอะไร inbox ถามครู วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเนื้อหาวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเนื้อหาจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะเลยเนาะจากที่นักเรียนเรียนไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในห้องเรียนปกติเนี่ยควรจะใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง คาบเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำแบบแบบทดสอบก่อนเรียน ซึ่งเด็กๆทำไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยว หลังจากนี้จะมีกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ เด็กๆรอดูว่าคุณครูจะให้ทำยังไง คุณครูก็พยายามคิดอยู่ว่าต้องทำยังไงให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์เนาะส่วนใครที่ไม่สามารถเรียนหรือว่ารับชมอะไรได้เลยช่วงนี้จริงๆ อันนี้คุณครูต้องบอกเด็กว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่า เปิดเทอมเรายังต้องเจอกันเหมือนเดิม แล้วก็นักเรียนสามารถมาติดตามงานได้โดยไม่มีการหักคะแนนใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเนาะ ถ้าเกิดใครติดต่อเพื่อนที่ไม่สามารถ ทำงานตรงนี้ได้ก็แจ้งเพื่อนด้วยแล้วกันเนาะ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ไปทำกิจกรรมการเรียน ซึ่งรอติดตามจากครูในกลุ่มแล้วก็เดี๋ยวจะมีการสอบ หลังเรียน ซึ่งคุณครูก็ยังไม่ทราบว่าจะมาในรูปแบบใดนะครับ ขอไปคิดนิดนึงสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ